ท่านกัปตันจะตัดสินใจว่ายังไงครับ
กัปตันว่ากัปตันจะพักก่อน
<laughs>
กัปตันเหนื่อยเหลือเกิน โอ้ เหมือนเราถูกปล่อยกลางทะเลเลย เราไปถึง
เราไม่ไปครับเราปล่อยเลย
เราจะเมาคลื่นแล้ว
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่สามของเรานะคะ เช้านี้บรรยากาศดีมากนะคะทุกคน เมื่อวานเราไปนั่งทานข้าวกันตอนเย็นที่แคนทีนนะลมเย็นมากอย่างกับมาภาคเหนือ เช้านี้นะคะพระอาทิตย์ขึ้นเร็วมากเลยนะคะ ตอนนี้เพิ่งจะหกโมงหกโมงห้านาทีนะคะพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วนะคะ โอ้ยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศจากในห้องทุกคนเห็นตรงนี้ไหม มันเป็นภาพสะท้อนนะคะ จากห้องพักเราห้องพักเราสวยมาก อันนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศกันตอนเช้านะคะ ส่วนพี่หมีนะคะ ไปถ่ายทำแลบอยู่ตรงหน้าสระว่ายน้ำนู่นนะเดี๋ยวเราจะให้ดูวิวนะคะ อันนี้คือวิวจากห้องพักเรานะคะ ตอนเช้าเช้า วันนี้ฝนไม่มี และพระอาทิตย์ขึ้นเร็วมากนะคะ ให้ดูก่อน ห้องเขาจะเป็นกระจกทั้ง สามด้านเลยนะคะทุกคน นี่นะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นกระจกเหมือนกัน เรารูดม่านปิดได้นะคะ พี่หมีวิ่งไปนู่นแล้วไปถ่ายทำแลบนะคะ เดี๋ยวเราจะแอบดูพี่หมีกันดีกว่าว่า ไปถ่ายกันตรงไหนยังไงบ้าง
วันนี้เรากำลังจะพาทุกท่านไปกับกัปตันขนุนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เราจะพาไปไหนครับกัปตันครับ
นู่นภูเขานู่นเลย
ภูเขานู่นเลยนะครับ
เรือไข่
โอ
กับเรือ้ใส วันนี้ไม่มี
สุดยอดมากครับ
กัปตันจะพาไปเที่ยว ข้างหน้านี่เขามีไว้ทำอะไรเนี่ย
เรือที่เรานั่งเป็นเรือใสด้วยนะ
เราจะไปดูปลากันนะคะ
สวยมากๆเลยครับ
เฮ้ยเห็นปะการังข้างล่างแล้ว
ใช่ <laughs>
ลำนู้นก็มีสามคนไงดูเราเลย
เราคนเดียวเราพายคนเดียว <laughs>
อะไรพี่
โอ้โหช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
เอาพายไปชาวเล โอ้ย เราใกล้จะถึงจุดหมายแล้ว ว่าน่าจะไม่ถึงนะ น่าจะกลับก่อนเหนื่อยอ่ะ
แล้วจะพาพายไปที่ทะเลแหวกเลยนะครับ
โอ้
โอ้โห
โห นู่น นู่น
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วครับท่านกัปตันครับ
อยู่ที่ไหนอะ อยู่ตรงไล่เลปะ
สวยมากนะครับท่านกัปตันครับอืม
สวยจริงสวยมาก
กลับแล้ว
กลับแล้วค่ะ
ครับ
สนุกทุกคน
กลับแล้วครับ
สนุก
มันมาก
สนุก สนุกมาก
ก็วันนี้เรามาเดินที่กระบี่นะครับ
ใช่ ตอนนี้เราอยู่อ่าวนางนะคะทุกคน
วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
ใช่
เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะ
คนไม่มีเลยดูค่ะ
คนไม่มีเลยแล้วก็
และร้านก็คือปิดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้านค้าทั้งหมดเนี่ยครับ ปิดให้บริการทั้งหมดเลย
เกือบทั้งหมดเราหาข้าวกินตอนเช้าไม่มีเลยอะ
ตอนนี้เราเดินออกมาหาข้าวทานตอนเช้านะครับ เวลาน่าจะแปดโมงกว่าแล้ว
อืม
เชื่อไหมว่าทุกร้านครับที่เราเดินผ่านมาคือ ปิดกิจการหมดเลย
ปิด ใช่ อันนี้ก็เป็นห้องว่างให้เช่าของ
ก็เลยจะถ่ายไว้เก็บเป็น
อืม
อนุสรณ์เตือนใจถึงพิษร้ายของ โรคติดต่อ ที่ชื่อว่าโควิด สิบเก้า นะครับ
ใช่ มีร้านนี้ได้ไหมเนี่ย ก็เปิดอยู่นะ ได้ไหมคือร้านปิดร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เอาง่ายๆก็คือเก้าสิบเก้าสิบห้าแน่
ได้ ร้านไหนที่อยู่ได้นี่คือเขาก็พยายาม พยุงตัวเต็มที่แล้ว
ๆจริง
ก็คือเขาน่าจะ พยุงตัวกันสุดขีดแล้วล่ะ
จริงค่ะ
แล้วเมื่อวานเราไปที่อ่าวนางนี่คือเส้นที่จะเดินไปที่อ่าวนางนะครับ
ใช่
ก็
อ่ะเดี๋ยวให้ดูข้างหลังหน่อย
คนน้อยเหมือนกัน อ่า
ไม่มีคนเลย
ย้ำอีกทีว่านี่คือเช้าวันอาทิตย์นะครับ
ที่อ่าวนางนะคะ นี่ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะคะ ตามเพจ Hazel Eye แล้วก็อย่าลืมติดตาม YouTube กด Subscribe ด้วยนะคะ
I see the violence in your eyes and
กดกระดิ่งแจ้งเตือน ด้วยนะ บ๊าย บายเจอกันคลิปหน้าค่ะ
it's a silent the fighting. I see the lies in their mind and you can't decide cause they only blinding. Go away and go from the bad guys. Follow my advice cause they're gonna be biting you. They're gonna kill if you let them through. Go, mommy, go now. I really don't want to see you cry. Uh, mommy, go now.
I really wanna brutalize, let him agonize, cause it's gonna be biting you. They're gonna kill if you let them through. Go, mommy, go now. I really don't want to see you cry. Uh, mommy, go now. I really wanna brutalize, let him agonize, cause it's gonna be biting you. Cry, I know you've been loving him more than ever. Cry, I know.